สันสุสีเหลือง อืม อืม น้ำหวานน้องหมีสีเหลืองฮอนสีเหลือง อืมหวานอร่อย เย็นเย็นเก๊กฮวยสีเหลือง อร่อยชื่นใจ ธีมสีเขียวสันสุสีเขียว อืม อมยิ้มห่อสีเขียวเป็นรูปไดโนเสาร์ ว้าวน่ารักอ่ะ อืมอร่อย อืมสาหร่ายห่อสีเขียว ว้าว อืม วุ้นรูปปลาวาฬสีเขียวน่ารักไหม อืม อืม กัมมี่ซูชิโอมากาเสะน่ากินน่ารัก หน้าสีส้มหน้าสีเขียวกินแล้วนะ อืม ซูชิโอมากาเสะหน้าสีแดงและหน้าสีเหลืองน่ากิน หน้าสีแดงหน้าสีเหลืองกินแล้วนะ อืม อืม ช็อกโกแลตชิปแอนเดลมีสองด้านมากินกัน กินแล้วนะ อืม อืม ช็อกโกแลตมิกกี้เมาส์และพลูโตมากินกันกินแล้วนะ ครีมสีฟ้าน้ำหวานหมีสีฟ้า อมยิ้มไดโนเสาร์ห่อสีฟ้ามาแกะดูข้างในว่าจะเป็นยังไง น้องไดโนเสาร์น่ารัก เมนทอสนี่ อืม น้องแพะกล่องสีฟ้า อร่อย กับมีน้องไก่น่ารักน่ากิน อุ้ยน่ารักอ่ะ มีท็อปปิ้งให้จิ้มกินด้วย อร่อย กัมมี่ปาตังโกอุ้ยน่ารักอ่ะ เป็นลูกปาตังโกนะ อุ้ยอร่อย กัมมี่ไฟไฟ น่ากินมีที่จิ้มด้วย จิ้มกิน อู้ อืมอร่อยอ่ะ มุดลูกหัวใจมากินกัน สันสุกลิ่นแอปเปิ้ลเขียว จี๊ดจ๊าดลูกอมมะขามอบบ๊วย มากินกันว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน อืมอร่อย สเปรย์ถังดับเพลิงสีเขียวกลิ่นโคลา อืมอร่อย